น้องเพชร คนนี้น้องเพชร
น้องเพชรอยู่ในห้องกับยาย
โอ้ <laughs> หลงลูกแล้วมันนี่ อีหล่าซื่อพลอยติ คำพลอย <laughs> ใส่คำพลอยอยู่ใส่ คำพลอย พ่อกะหลงเนาะ มันเฮ็ดหน้าคือกันโพด มันแค่แม่มได้กันหมดทุกคนเลยเด้อเดี๋ยวนี้
คือกันล่ะ เขาเจ้าเบิ่งว่าคนแยกแตกต่างกัน
พ่อบ่ได้เบิ่งทางกะง่อนเนาะ คันพ่อเบิ่งทางกะง่อน พ่อสิจื่อได้อยู่
ค่ะ มีชุดใหม่
มีชุดใหม่ไหม ไหน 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 ชุดใหม่
เปลี่ยนแพมเพิร์สมา โอ้ย สำอ่อย สำอ่อยของเก่า
มันอีซีอิมซิมเนี่ยลูก
โอ้โห
ว่าน่ะ
โอ้โห ไอ้ซี
นั่งหนึ่งขับรถแล้ว ขึ้นรถสตาร์ทแล้ว คือสิเลาะดีแท้เนาะ เนาะ พุ่นน่ะ สิเลาะดีแท้วะ สาวขาเลาะ <laughs> ครับ กดตรงนั้นลูก กดตรงนั้น หนูกดเองใช่ไหม หนูกดเองใช่ไหมครับ เหยียบ เหยียบ เออ <laughs> ทำ อื้น อื้น เพิ่น พ่อสิไปอาบน้ำเลยเด้ลูก พ่อไปงานก่อนเด้อลูกเด้อ เดี๋ยวคืนนี้มานอนด้วยนะคะ คืนนี้มานอนด้วยนะคะ มา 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 จุ๊บก่อน พ่อจะไปอาบน้ำ คืนนี้พ่อจะมา